สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ คุณครูจะสอนเด็กเกี่ยวกับการวัดน้ำหนักโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานในการวัด ซึ่งเด็กๆเนี่ยได้เรียนเอ่อได้เรียนไปแล้วการ วัดความยาวความสูงที่เราไม่ได้ใช้หน่วยมาตรฐานก็เช่น ลวดเสียบกระดาษ เข็มกลัด แล้วก็ยางลบ สิ่งเหล่านี้นำมาวัดได้แต่เราจะไม่ถือว่าเป็นหน่วยมาตรฐาน เด็กๆพอจำได้นะอ่ะการวัดน้ำหนักก็เช่นเดียวกัน เราก็ใช้วิธีการเดียวกันนะเอาเรามาดูซิว่า คุณครูจะใช้ หน่วยกลางอะไรในการวัดน้ำหนัก พร้อมกันหรือยังคะอ่าถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันเลยจ้า การวัดน้ำหนักโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน ก่อนที่เราจะวัดน้ำหนักนะเด็กๆ เราจะต้องใช้แขนของเครื่องชั่งเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกัน ถ้าจะให้เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้เลยนะ จะต้องอยู่ในแนวเดียวกันเสมอนะจ๊ะเด็กๆ การวัดน้ำหนักเป็นการหาน้ำหนักของสิ่งของว่ามีน้ำหนักเท่าใด เราใช้เครื่องชั่งเพื่อวัดน้ำหนักของสิ่งนั้น ซึ่งอาจใช้เครื่องชั่งที่มีหน่วยไม่ใช่หน่วยมาตรฐานเอาเด็กๆมาดูหน่วยการในการชั่งน้ำหนักนะลูก ครูยกตัวอย่างมีหนึ่งลูกแก้ว สองลูกบอล สามยางลบ สี่ไม้บล็อกนะไม้บล็อก ครูยกตัวอย่างมาสี่ตัวอย่างนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาหนูจะเอาหน่วยกลางในการชั่งน้ำหนักเนี่ย จะต้องมีขนาดและน้ำหนักที่เท่าๆกันนะ ถ้าหนูจะใช้ลูกแก้วหนูก็ต้องใช้ลูกแก้วลูกเล็ก แต่จะใช้ลูกแก้วลูกเล็กลูกใหญ่สลับกันในการเอ่อในการชั่ง ก็ไม่ได้นะเด็กๆจำเอาไว้เลยนะ ถ้าเราเอาอะไรมา เป็นตัววัด ว่าสิ่งของที่เราจะชั่งเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ เราจะต้องเอาสิ่งที่มันมีขนาดและน้ำหนักเท่ากัน รูปภาพที่หนึ่งคุณด้านซ้ายมือ คุณครูจะเอ่อมีหนังสือหนึ่งเล่ม ครูก็อยากทราบว่าหนังสือเล่มนี้หนักเท่าไหร่ ครูก็เลยนำ นำตัวบล็อกหรือไม้บล็อกเนี่ยเป็นหน่วยการในการวัด ครูก็นำมา เจ็ดอันทั้งหมดเจ็ดอันนะ หนึ่งอัน ไม้บล็อกหนึ่งอันหนึ่งชิ้นเท่ากับหนึ่งหน่วยนะ ดังนั้นเนี่ยพอครูวางเอ่อไม้บล็อกเจ็ดอันแล้วเนี่ยไอ้เครื่องชั่งเนี่ยก็จะอยู่ในในเอ่อในในแนวเดียวกัน แต่ถ้าครูวางหกอัน ไม้บล็อกหกอัน ตัวชั่งเนี่ยก็อยู่เอ่อก็จะไม่อยู่ในแนวเดียวกันดังนั้นเนี่ยครูจึงเอาไม้บล็อกเนี่ยมาเจ็ดอันนะพอมาเจ็ดอันปุ๊บเนี่ย เอ่อแนวแนวของตาชั่งเนี่ยมันก็อยู่ในแนวเดียวกันดังนั้นสรุปได้ว่าหนังสือเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากับไม้บล็อกเจ็ดอัน ต่อไปครูเอาขวดน้ำนะครูอยากทราบว่าขวดน้ำเนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่คุณครูก็ยังใช้หน่วยกลางก็คือไม้บล็อกเหมือนเดิมครูวางทั้งหมดห้าอันนะไม้บล็อกห้าอันพอวางไม้บล็อกห้าอันปุ๊บเนี่ยตาชั่งก็อยู่ใน เอ่อในระนาบเดียวกันอยู่ในแนวเดียวกันดังนั้นขวดน้ำก็จะมีน้ำหนักเท่ากับไม้บล็อกห้าอัน ต่อไปเด็กๆมาช่วยเออหา น้ำหนักของสิ่งของที่ครูกำหนดให้หน่อยนะ คุณครูจะใช้ยางลบเป็นหน่วยกลางในการวัด ยางลบหนึ่งก้อนเท่ากับหนึ่งหน่วยนะจ๊ะเด็กๆเอามาดูซ้ายมือก่อนครูมีมะม่วงหนึ่งลูกครูอยากทราบว่ามะม่วงหนึ่งลูกเนี้ย น้ำหนักเท่าไหร่ให้เด็กๆนับยางลบดูซิว่ามีกี่ก้อนแล้วบอกคุณครูหน่อยนะ กี่ก้อนคะเด็กๆอ่าใช่จ้ะมีทั้งหมดแปดก้อนดังนั้นมะม่วงหนักเท่ากับแปด ต่อไปองุ่น องุ่นหนักเท่าไหร่มาช่วยคุณครูกุ้ง นับยางลบซิมีกี่ก้อน กี่ก้อนคะอ่าสี่ก้อนใช่ไหมถูกต้องค่ะดังนั้นสรุปได้ว่าองุ่นหนักเท่ากับสี่ ต่อไป เอ่อคุณครูจะใช้หน่วยกลางในการวัดก็คือ ลูกแก้วนะคะลูกแก้ว ครูให้สับปะรดมาหนูลองนับลูกแก้วซิว่าสับปะรดเนี่ยจะหนักเท่าไหร่ดูซิลูกแก้วมีกี่ลูก เท่าไหร่คะอ่ามีสิบลูกถูกต้องสับปะรดหนักเท่ากับสิบต่อไปแครอทอ่าแครอทดูซิหนักเท่าไหร่นับลูกแก้วให้ให้ครูสิลูก อ่า ดังนั้นแครอทหนักเท่ากับห้า ต่อไป เด็กๆมาช่วยคุณครูกุ้งหาหน่อยนะหากันให้เจอจงบอกน้ำหนักของสิ่งของที่ชั่งดูซิว่า น้ำหนักจะเท่าไหร่ มะนาวหนักเท่ากับฝาจีบกี่ฝาซ้ายมือคือมะนาวอันนี้คือฝาจีบหนูลองนับฝาจีบซิว่ามีกี่ฝา อ่ะใช่มีสิบฝาดังนั้นตอบบรรทัดที่หนึ่งมะนาวหนักเท่ากับสิบฝาจีบ ไปข้อสองตุ๊กตาหมีหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูก อยากทราบว่าตุ๊กตาหมีหนักเท่าไหร่เด็กๆนับลูกแก้วสิคะมีกี่ลูก กี่ลูกคะอ่าสิบห้าลูกเก่งมากจ้าดังนั้นตุ๊กตาหมีหนักเท่ากับลูกแก้วสิบห้าลูก ข้อสามส้มหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูกอ้าวนับลูกแก้วสิคะมีกี่ลูก อ่ากี่ลูกคะเด็กๆสิบห้าใช่ไหมอ่าดังนั้นส้มจะหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูกอ่าสิบห้าลูกถูกต้องจ้า ไปข้อสี่แก้วน้ำหนักเท่ากับฝาจีบกี่ฝาอ่าหนูนับฝาจีบให้ครูหน่อยมันเออฝาจีบวางซ้อนกันนะลูกเห็นปะเห็นภาพไหม วางซ้อนกันหนูนับซิมีกี่ฝา กี่ฝาคะอ้าวใช่แปดฝาดังนั้นก็คือแก้วน้ำหนักเท่ากับฝาจีบแปดฝา ข้อสุดท้ายแปรงลบกระดานหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูกแปรงลบกระดานหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูกเอานับลูกแก้วสิมีกี่ลูก กี่ลูกคะเด็กๆอ่าสิบหกลูกใช่ไหมดังนั้นก็ค่ะเออคำตอบก็คือแปรงลบกระดานหนักเท่ากับลูกแก้วสิบหกลูก ต่อไปเด็กๆเป็นการบ้านวันนี้นะให้เด็กๆเนี่ยเปิดหนังสือไปที่หน้าหนึ่งร้อยหกหน้าหนึ่งร้อยหกนะคะให้เด็กๆเนี่ยดูรูปภาพ และเขียนข้อความหรือตัวเลขแสดงจำนวนให้ถูกต้องและตอบคำถาม ในหนังสือเขาจะใช้ยางลบเป็นหน่วยกลางในการวัด เด็กๆก็ดูรูปภาพนะ ดูรูปภาพทั้งสี่รูปภาพ รูปแรกคือไม้บรรทัดหนักเท่าไหร่ กล่องดินสอหนักเท่าไหร่ หนังสือหนักเท่าไหร่ และสมุดหนักเท่าไหร่ โดยเด็กๆจะต้องนับยางลบที่อยู่ในในถาดนะจ๊ะว่ามีกี่ก้อนและหนูก็ใส่ตัวเลขลงมา ต่อไปข้อหนึ่ง สิ่งของที่หนักที่สุดคืออะไร หนูก็เขียนตัวหนังสือนะ จะเป็นไม้บรรทัดกล่องดินสอหนังสือหรือสมุด หนูก็เขียนลงมาชั่งได้เท่าไหร่ ตรงนี้ใส่ตัวเลข ต่อไปข้อสอง สิ่งของที่เบาที่สุดคือ อะไร หนูก็เขียนตัวหนังสือ ชั่งได้เท่าไหร่ หนูก็ใส่ตัวเลขลงมา ข้อสาม หนังสือและไม้บรรทัดมีน้ำหนักต่างกันเท่าไหร่ หนูอย่าลืมนะวิธีคิดเหมือนกันเลย โดยเราจะเออคิดโดยการนำตัวเลขมาลบกันนะ ต่อไปข้อสี่ เรียงลำดับสิ่งของจากน้ำหนักน้อยไปน้ำหนักมากคืออะไร ตรงนี้หนูก็ดูซิว่าไม้บรรทัดกล่องดินสอหนังสือสมุดอะไรที่ มีน้ำหนักน้อยกว่ากัน น้อยไปหามาก หนูเขียนมานะ เป็นตัวหนังสืออย่าเขียนตัวเลขมานะจ๊ะ เอางานนี้ถ้าใครเสร็จวันนี้ก็ส่ง ถ้าไม่เสร็จก็ครูจะให้ไม่เกินวันศุกร์นี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันจ้า